ชาวปีมะแมนะคะ กันยา 68 นะคะ ชาวปีมะแมใครขึ้นใครเคยลงจุดต่ำสุดของชีวิตมาแล้ว ไม่ว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเคราะห์กรรมใหญ่ๆในชีวิตใครปีมะแมใครผ่านมาแล้ว ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองในเดือนกันยา แต่คุณต้องจบปัญหาอุปสรรคเคราะห์กรรมใหญ่ๆมาก่อนนะคะ เพราะว่ายิ่งโดยเฉพาะใครก็ตามที่เคยผ่านจุดต่ำสุดของชีวิตมาแล้ว ต่อไปนี้ชีวิตคุณกำลังขึ้นสู่จุดสูงสุด คุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในธุรกิจในโปรเจกต์โครงการต่างๆ คุณจะมีความสุขนะคะ การเงินคุณก็จะมีมากกว่าเดิมมากขึ้นนะคะ ชาวปี มะแมนะคะ ใครที่กำลังเจอเคราะห์กรรมเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิต ขอแนะนำให้คุณทำบุญทำกุศลนะคะทำบุญทำทานรักษาบุญบารมีให้เยอะ สั่งสมบุญบารมีให้เยอะ แล้วคุณจะก้าวผ่านจุดนี้ไป แล้วคุณจะก้าวเข้าสู่จุดรุ่งเรืองนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจก็ตาม มีโอกาสที่ถ้าเจออยู่อดทนเดี๋ยวจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ คุณจะผ่านไปได้ ดังนั้นคุณต้องหมั่นสั่งสมบุญบารมีให้เยอะโดยการทำบุญทำทานรักษาศีลห้าพวกเนี้ยนะคะ แล้วชีวิตคุณจะพลิกผันต่อไปนี้จะขึ้นสู่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สูงสุดในชีวิตนะคะ ส่วนเรื่องการเงินใครที่การเงินติดหนี้นะคะ ติดหนี้หรือบางครั้งเคยล้มละลายนะคะ ต่อไปนี้การเงินคุณจะพลิกผันเป็นมีเงินเข้ามามาก มีเงินเข้ามาหลายทางนะคะ ความเป็นอยู่สถานการณ์ทางการเงินคุณจะอู้ฟู่ร่ำรวยมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนเรื่องความรักชาวปีมะเมียคนโสดแนะนำเป็นโสดไปก่อนช่วงเดือนกันยานะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจทาง อย่าเพิ่งวางใจคน ใครที่เข้ามาคุณขอเวลาชั่งใจคิดพิจารณาเขาก่อนนะคะ อย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์ตัดสินใจเป็นแฟนหรือย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ชาวปีมะแมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดหรือคนที่มีคู่ ไม่ว่าในสถานะแฟนหรือแต่งงานนะคะ คู่ของคุณนะ คุณก็อาจจะถ้าใครเจอเนื้อคู่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรคู่กรรมกันนะคะคู่ไม่ใช่คู่สร้างคู่สมนะคะ อาจจะ ต้องต่างฝ่ายต่างสงบต่างถอยหลังกันก่อน อย่าเพิ่งประจันหน้ากัน ถ้าคู่ไหนประจันหน้ากันแล้วรู้สึกว่าทะเลาะเบาะแว้งหรืออีโก้สูงต้องถอยห่างเว้นระยะกันสักพักหนึ่งนะคะ คนเป็นคู่นะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ อะไรที่มันเป็นอีโก้สูงๆในความสัมพันธ์อย่าใช้ในความสัมพันธ์ต้องประนีประนอมเข้าอกเข้าใจช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีนะคุณถึงจะผ่านข้อกรรมวิบากกรรมเรื่องคู่เรื่องความสัมพันธ์นี้ไปได้นะคะ